สวัสดีคร
อ้าว
สวัสดีครัั
บ
สวัสดีครับเอาแล้วเหรอ
บสวัสดีครับวันนี้มาแล้ว
หนูทดลองหรือเปล่าวันนี้
หนูทดลองแรปสลัด
แรปสลัด
เฮ้ย
วันนี้เราจะมาลอง
จะมาแรปโชว์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แรปเพลงเราจะมาลอง
นึกว่าแรปเกี่ยวกับสลัดโฮเฮียนแปด
ใครใครกินผักไม่ได้ไหม ก็ออกไป
ผมกินได้ครับ
พวกอะไรอ่ะ
นี่ไงมันมีผักนะ
มีมันมันมีใบอะไรใบสนเงี้ยเหรอ
มีผัก ไม่ใช่มันเป็นใบไม้นั่นแหละ แต่เราไม่รู้ว่ามีใบอะไรบ้างที่อยู่ในแรป
ได้
ฮะ
โฮเกนแบกมึงอะ
มีคนมองหน้ากูเหมือนแบบมีคนจ้องมองเงี้ยแล้วแล้วกูแบบพยพยายามหลบสายตา
แล้ว
มองหันมาอีกทีไอ้เหี้ย
ยังจ้องอยู่
ยังจ้องอยู่
มึงต้องลองเอ็นดู ว่าเขาจ้องมึงจริงเปล่าเอ็นออก เขา
จอกจริง
ไม่จริงหรอกกูว่าไม่จริงหรอกมึงขยับดีๆดิมึงยังอยู่ใกล้เขาอยู่ไง ก้ม ก้มก้มลองก้มดู
ไอ้สัตว์ก้มก็ยังมองก้ม
ไอสัตว์ใช่แล้วล่ะ
มาวันนี้เรามีหกแบรนด์นะครับผมเราเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลย
วันนี้เป็นของอร่อย
ของอร่อยนะครับ เริ่มจากแบรนด์ที่ราคาแบบย่อมเยาแล้วก็ราคานุ่มนวลที่สุดนะครับผม
ครับผมราคาน่ารักสี่สิบเก้าบาทง่ายๆเลยซ้อแบบสบายๆเลย
ราคาสี่สิบเก้า บาทืนะครับ เอ้าเราแหวกแม่น้ำทั้งหกนี้ออกไปหน่อย
กูไม่ได้พัก
มาครับ
กูหมู
ยี่ห้อแรก เค เอฟ ซี เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะ เพราะเขา
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี นะครับผมราคาสี่สิบเก้าบาท
ราคา
เฮ้ย เค เอฟ ซี ผมกินบ่อยนะไอ chicken roll
วันนี้บอกเลยว่าเป็นหนูทดลองที่น่าจะถูกปากเราสี่คน
ใช่ครับผม
สบายมากเลย
ครับผม
เขียงมาจ้าตรงกลาง อันนี้ไม่ใช่เขียงทุกคน อันนี้ต้องบอกว่าเราตัดมาจากสโนว์บอร์ดที่เขาที่เขาไถ
ใช่ ถัดมาฝั่งหนึ่ง
<laughs> ถ้าเราฉีกกันแบบสมมติเราเดินฉีกได้ไหมแบบจะเดินกินอ่ะ
ได้ ปกติถ้ากินแรปก็คือฉีกง่ายๆอย่างนี้
เราจะฉีกครึ่งหนึ่ง
อ่ะ ฉีกหัว
ฉีกเหรอผมไม่ฉีกอะ
ทำไมอ่ะคุณเล่นตามไอ้นี่เหรอ
ผมผมเล่นตามตัก
ตามตับตามล็อก
ไม่ใช่มุกที่จะมาฉีกไม่ฉีก
<laughs>
ผมขี้เกียจฉีกเพราะมันก็เป็นขยะ
อ้าวแล้วกินเสร็จก็
มึงทำไงอ่ะ
มึงกินทั้งถุง
คือมึงกินกระดาษว่างั้นเถอะมึงก็บอก
หมายถึง หมายถึงก็พับออกมาแล้วก็กินไงไม่ต้องฉีกไงพอฉีกเป็นสองชิ้นแล้วผมต้องมาทิ้งอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อ เฮ้ย
คือแดก
ไอเติ้ลกินไปแล้ว พูดได้ไหมว่ากระดาษแหวก
อันนี้
ไม่แรงมันมันฉีก
ข้างในเป็นแบบนี้
อดแดกแล้วเซ็งเลย
นี่นี่นี่แบ่งกันก็ได้
แม่งอดกินเลยแม่งเพื่อนไม่ทำให้กิน
นี่นี่อ่าหั่นหั่นครึ่งชิ้น
เพื่อนแม่งไม่คิดถึงกัน
นี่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 
ท่านผู้ชมครับข้างในนะฮะก็มีไก่ทอดของ
ซอสเถอะ
เค เอฟ ซี แล้วก็เป็นซอสน่าจะเป็นแบบไม่ใช่ไอ้นี่ไหม
เหมือน Thousand Island สีมันประมาณนั้น
ซอสนั่นหรือว่าสีทามาโยแค่นี้เลยแล้วก็แป้ง
ใช่ครับไม่ไม่มีผัก
ไม่มีผัก
ไม่มีผักเลย
เฮ้ย เหมือนไอเติ้ลกินมีปะ
ไม่มี
ไก่เป็นไก่ไม่มีกระดูก
อ่าเป็นไก่ทอดขึ้นชื่อของเขาอยู่แล้ว
ใช่
อืม
อืม
ไก่ไม่มีกระดูกนี่เลี้ยงไงวะ
ตากเอา ไม่ต้องเดินเพราะเดินไม่ได้มีกระดูก
เออ แล้วกูเห็นว่าเลยว่าตัวมันเปรี้ยว
ทอดมาแล้ว ทอดมาแล้วมันไก่มันแบบมันปรุงแต่งมาแล้ววิธีการเลี้ยงคือตากเอา
ตัดต่อ ดี เอ็น เอ มา
ตากเอา
แม่งไม่มีกระดูกตากแล้วป้อนเอาป้อนป้อน
อืมป้อนแกะให้มันกิน
ๆรสชาติเนี่ย
คือไก่อ่ะไก่คือ เค เอฟ ซี แบบ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี อ่ะ
ใช่ แล้วข้างในซอสก็จะละมุนนะ แล้วมันมีความหวานหวานเค็มๆ คล้ายๆ Thousand Island หรือ mayo สักอย่างหนึ่ง
ใช่ไม่รู้ว่าพริกมาโยหรือว่า
พริก มะยม
Thousand Island
อืม
พริกมะโยหรือพริกมะยมไม่รู้
ราคา สี่สิบเก้า บาท ก็โอเคนะ อาจจะได้ประมาณหนึ่งอิ่ม
ถ้าใครรสชาตินึกรสชาติไม่ออกนะผมจะรีวิวแบบตรงไปตรงมาแป้งมันก็คือแป้งที่เรากินเป็นแซนด์วิชเนี่ย
อืม
บี้บี้ให้แบน
ให้แบน ครับ
บี้ให้แบน
ให้เนื้อมันแน่น
แล้วก็อ่ะ texture นั่นแหละแต่แค่มันเหนียวกว่าหนืดกว่าแน่นกว่า
ครับ อ่าใช่
ไก่ก็คือไก่ไม่มีกระดูก
ไก่ทอด
ของไก่ทอดไม่มีกระดูกของ เค เอฟ ซี
อ่า
มีความเผ็ดในตัว
มีความเผ็ดในตัวส่วนซอสเอ้ยแล้วผักเผือกเลยไม่มีนะซอสมีความมันนัวของมายองเนสแล้วก็มีความเปรี้ยวเผ็ด
ครับ อืม
หวานของซอสพริกอารมณ์แบบซอสพริกแบบซอสพริกเข้มข้นไม่ใช่ซอสพริกจิ้มไก่แบบ
หวานหวานไม่ใช่อย่างนี้
เออไม่ใช่ซอสพริกแบบเป็นซอสพริกอารมณ์ซอสพริกโซนศรีราชาลองผสมกันดูกัดเข้าไปปึ๊บ
เออเหมือนเลย
เหมือนอยู่ต่างประเทศ เราทำงานคนเดียวต่างแดน อากาศแบบเมืองหนาว
ทึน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 
นั่ง แล้วในนั้นนะเป็นครัว
ทึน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 
ดีเดียวดีเดียวเดียวเดียวดีเดียวเดียว
คนไทยป่ะพี่
<laughs> ไอ้เหี้ย
คนไทยเหมือนกันบ่
ก็เสือกไปทำงานในที่ที่คนไทยเยอะ
แล้วไม่พูดไทยกันเลยนะ สื่อสารกันทางเพลง
<laughs> ใช่ โอเค
ราคาสี่สิบเก้าบาท
ก็อร่อย อันนี้อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงมาก
ครับผม
นะครับผม
อร่อยนะ
ส่วนตัวผมกินประมาณสามชิ้นเนี่ยแหละ
อ่ะ
ถึงจะถึงจะอิ่มใช่ต่อ
อิ่มเหรอ
อะไร
มื้อหนึ่งผมถึงอิ่ม
ได้ประมาณนี้ สี่สิบ
อ่ะ
ใช่
เก้า บาทครับ
เชสเตอร์เท่ากัน
อ่ะงั้นเทคเท็กซัสก่อนก็ได้
เท็กซัสกันดีกว่า
ข้างๆร้านเลย
เท็กซัสเรามาลองดูครับ
เฮ้ย
เออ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 
ได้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 มันแค่กระดาษอะ
โอเคไม่ยู่ไม่ยู่
ดูข้างในเป็นไง มีผักนะแต่
มีผักต้ม
ข้างข้างในคนลงเต็มเลยทุกคน
<laughs> เฮ้ย ทำไมอ่ะ
แม่งมีผัก
<laughs>
เฮ้ย มันมีหลายอันเพื่อนเพื่อนชิน
เอาละ
ใช่
ไอ้นี่มีอันเดียว
มึงเอาให้ทุกอันด้วย
เอาไป
เออ
เฮ้ยผมผมชอบกินกล้วยกล้วยกล้วยตากมาก
ไอ้เติ้ลทำอะไรอ่ะ
แข่งกินกับเพื่อน
อ๋อ โอเคซัมซามโมซา
แล้วมันจะกลายเป็น จิ้มกิน feel wrap แม่งได้ปะวะ
ซามโมซาแหนมแหนมแหนม
ขอนี้นะ
อันนี้แป้งอันนี้แป้ง
ได้
อุ้ยเฮีย
แป้งไก่
ได้ได้
แป้งท่านผู้ชมตั้งแต่เกิดมาเคยกิน
แรปแบบ
แบบนี้ครั้งแรก
อ่า ว่าแต่นี่
เฮ้ยรสชาติแตกต่างทั้งที่วัตถุดิบใกล้เคียงกันมาก
ใช่
ผมว่ามีกลิ่นผัก
มีคนผักเหมือนแฮมเบอร์เกอร์
มีกลิ่นผักกาดแก้วเขาเรียกผักกาดแก้วเอออารมณ์จะแฮมเบอร์เกอร์
อืม
อืมไก่แน่น
ไก่แน่นกว่า
แต่ไม่ได้เป็นไก่กรอบแบบ มันคือไก่ทอดนั่นแหละ
เป็นการแดกแรปแบบว่า
กล้วย
อุ้ยอุ้ยยิ่งหั่นยิ่งบางอ่ะ
เฮ้ยผมขอบางแบบบางบางบางสุดได้ไหม
คุณแม่งละเอียดมากแหละ
ใช่ใช่ใช่
บางสุดเลยแบบ
อุ้ย รับ skill การอยู่ครัวครัวฝรั่งมานาน
เออ ใช่ อย่าเออเฮียเอ้ยขอแบบแล้วของนี้เลยอะ
<laughs> fine dining
ลองกินดู
และไอ้เติ้ลแม่งจัดจานมาเงี้ยมึงกินมึงสามร้อยนะ
ได้ได้โอ้ยหลุนะมึงดูนะแล้วบอกเขาว่าแรปอะเนี่ย
หรูหรูหรู
ทำงานแบบมึงก็ยังไม่จบไม่จบ
ซอสซอสเหรอ
จัดให้มันแจ่มสวย
เอามีดออกมีดออกเพราะว่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดกลมๆเหรอ
ต้องตีด้วยไหม ต้องตีแตกด้วยไหม
แล้วรูดมา
แวบ
นี
เฮ้
่
ยสวยตรงไหนวะเหี้ย
นี่
โอเคทานเลยนะครับ
อันนี้จานนี้เท่าไหร่จานนี้ขายเท่าไหร่
สามบาทสองบาท
แต่
ลองกินแบบแรปบ้างลองกินแบบ
อ่ะลอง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 
ลองกินแบบ
แม่งไม่แม่งเหมือนไม่เหมือนกินแรปเลยนะ
ลองกินแบบกัดดูบ้างนะว่ารสชาติจะเป็นไง
อ่าอ่า คืออ่ะ
กูแก่อีกอันหนึ่งเลยพี่
โอ้ยเหี้ยกินกับมึงอ่ะไอ้สัตว์สองคำหมด
ไม่ก็เป็นการรีวิวอย่างหนึ่งว่าสามารถกินแบบนี้ได้เลยชิ้นไม่ได้แบบว่ากว้างแล้วใหญ่มาก
มึงมึง
ไอ้มึงเข็ดฟันเหรอวะ
เฮ้ยข้างในรีวิวรสชาติมันดีกว่า
อืม
ซอสคล้ายๆเหรอ
ตั้งแต่แป้งก็ไม่เหมือนแล้วนะ ความรู้สึก
อืม
แป้งเหนียวกว่ารู้สึกแป้งเหนียวกว่า
ไม่เหมือนไม่เหมือน แป้ง feeling เหมือนเคบับปะ
เออเคบับ
แต่ว่ามันก็คือใช้แป้งเดียวกับเคบับไม่ใช่เหรอไม่แน่ใจนะอ่ะมันมีหลายแบบแล้ว
เออ
แป้งมันแป้งมันเยอะ
แต่ร้าน
เอาง่ายๆมึงดูสีอ่ะมึงดูสีจากอันนู้นคือของ
มาก
เค เอฟ ซี อ่ะสีเขาจะแบบ
ขาว
โปร่งแสงน้อยกว่า
อ๋อ
อันนี้มันจะโปร่งแสงเห็นปะมันจะออกน้ำตาลตาลแล้วแบบมีความโปร่งแสงมีความเหนียวแบบ เหมือน
กระดาษ แดกกระดาษ
<laughs> กระดาษ
มึงแดกกระดาษจริง
อืม
อืม
ไม่ใช่หนังหนังหนังแป้งหนังแป้งแล้วซอสซอสเขาจะพอกล้อมแกล้ม
feeling เหมือน
ๆ
ประมาณว่าใส่แบบคิดว่าว่าพอดี
มีกลิ่นแบบมาโยแบบมายองเนส
อ๋อ อ๋อ
มึงทำอะไรมึงดูพุงมันต่อยไปละเออฮ่า
นี่จะมี
เป็นลูกซับเป็นลูกซับ
เออ
อันนี้อร่อยนะครับในราคาแปดสิบเก้าบาทชิ้นใหญ่กว่าหน่อยไหมรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าหน่อย
เฮ้ยใหญ่ชิ้นใหญ่
รสชาติแตกต่างเลยอยากรีวิวเรื่องรสชาติก่อนรสชาติอ่ะถ้าให้ผมบอกนะคนที่
ชิ้นใหญ่จริง
ครับ
ชอบความเค็มความจัดจ้านนะผมว่านู้นเค็มกว่า
ใช่
เค เอฟ ซี ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้จะได้เรื่องของกลิ่นที่มันหลายมิติ
กินเหมือนแฮมเบอร์เกอร์
อ่ะ
เขาเออใช่
มีผัก
อ่ะถ้าเทียบกันง่ายๆอันนี้ก็แบบ อันนี้ประมาณหนึ่งกรัม
อ่า
อ่ะ
อันนี้ก็หนึ่ง
หนึ่งกรัมครึ่ง
หนึ่งกรัมครึ่งต้องเป็นเก้าสิบแปดมาต่อมาคือ
โอเค เชสเตอร์เป็นแบรนด์ที่ผมกินบ่อยมากนะเมื่อก่อน
เชสเตอร์ ผมชอบไก่ย่างเขามากเลยนะไก่ย่างเขาอร่อย
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างแบบสุดเผ็ดแล้วก็เขาบอกว่าน้ำน้ำน้ำปลาพริกอ่ะ
น้ำปลาพริกโอ้โหทีเด็ดเลยเขาบอกว่าทำสดทุกวัน
ลองชิมแต่เริ่มอิ่มแล้วว่ะกินไปสองชิ้นรู้เรื่องเลย
อืมก็เมื่อกี้ไม่ได้กัดเลยอ่ะ
อันนี้เราแบ่งกันให้เอ้ยทำไมหั่นอย่างนั้นนะ
ได้
ดีนะยังเหมือนเดิมเลยเพราะมีดไม่คม
แย่งไปเลยซื้อ ปึ๊บ
ข้างในนะครับข้างในมีผักข้างในมีผักแบบอีก
คนล้มเต็มเลยแก
อีกจาน <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ผักกันอย่างนั้นแป้งหอมนะ
อืมอันนี้แบบแป้งไม่ได้หนาแบบแบบเท็กซัส feeling แฮมเบอร์เกอร์ครับเพราะว่ามีผัก
ผักกาดแก้ว
มีผัก อืม
อืม
แต่รสชาติหวานนะ
หวาน
หวานไม่เหมือนกับของเท็กซัสนะ
อืม
ของเท็กซัสมันออกจืดเว้ยจืดมันนัว
เท็กซัสรู้สึกว่าไก่ไก่
ก็เอาไปทำแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม
ไก่ชิ้นใหญ่มากเลยอะของเท็กซัสอ่ะอันนี้ไก่คล้ายๆ เค เอฟ ซี
texture ไก่เหมือน เค เอฟ ซี เอางี้ดีกว่า texture ไก่คล้ายๆ
อืม
เค เอฟ ซี
เผ็ดหรือเปล่าถ้า
อ่า
เค เอฟ ซี ไก่จะออกเผ็ดหน่อย
ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่
เอองั้นก็ไม่เหมือนขนาดนั้น
texture มัน texture ไงความฟู
หมายถึงว่าความกรอบความฟูอืม
ใช่
ความเค็มความเข้มข้นก็ เค เอฟ ซี นะ หมายถึงแบบอยู่ในโหมดเดียวกันแต่รสชาติ
แต่ เค เอฟ ซี มันจะมีซอสที่ข้างในแบบเราไม่ต้องจิ้มซอสก็ถูกปากแล้ว
อ่าเค
สำหรับผม
เอฟ ซี ให้ซอสเยอะ
แต่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าไก่เชสเตอร์กลิ่นแม่งหอมสุดหอมเครื่องเทศสุด
ใช่แล้วไก่เชสเตอร์จะแบบฉ่ำๆหน่อย
หอมหอมหอมเครื่องเทศสุด
โอเคแปดสิบเก้าบาทโอเคนะแล้วเขาให้ไก่มาแบบไอ้สามสามสามชิ้นเลยมั้ง
สามพันหน่อเนื้อเลยอ่ะอืมสามพันหน่อเนื้อ
อ่า
ครับผม
ไก่อ่ะ
ใช่เชสเตอร์ wrap ไก่กรอบนะครับ
อืมเยี่ยมเลยเยี่ยมยอด
แปดสิบเก้าบาทต่อไป
โจรสลัด
โจรสลัด
ราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ
เรียกว่าซีซ่าไก่ wrap
เออเพราะว่าเห็นข้างในแล้วจากรูปแล้วแม่งคือซีซ่าเลย
ใช่ร้อยสามสิบเก้าบาทปึ๊บหนึ่งปึ๊บนี่ถ้ามีดคมทุกคนสามารถตัดผ่านกระดาษได้เลย
ถ้าไม่คมก็อย่าตัดอย่างนี้นะ
ใช่เพราะมันจะเริ่มยุ่ยและเข้าไปเป็นเนื้อไก่เริ่มเป็นเป็นเนื้อไก่
ไม่เป็นไรหรอกมันก็มาจากพืชมาจากผัก
เปิดมาจาก
อืม
กระดาษผมทำมา
โอ้ยมันมีหมึกไหมคุณ
จากเนื้อไก่ด้วย
เฮ้ยข้างในเป็น
โอ้โหข้างในแน่นแบบ
นั่นนะแล้วก็
พระเจ้า ข้างใน
feeling ก็คือ
อันนี้อ่ะ
ซีซ่า
โอ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่นะครับเรียก
ชิ้นใหญ่แล้วผักแน่นมากทุกคนผักแน่นมาก
ผมผมไม่ได้เรียกว่าชิ้นใหญ่นะครับผมเรียกว่า
เรียกว่า
บะเอฟบะเอฟ
อันต้น
บักเอฟบัก
เลือก
ผมเรียกอันต้น
เอฟ
อันต้นเหรอ
อันต้น หัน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 
คือแบบเริ่มช้าลงนะรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบตัดพวกแล้วก็นิ่งคุยกันแล้วเหมือนว่าเราอิ่มแล้วอะแล้วเราก็คุยกัน
ใช่ใช่เราจะ ใช่ใช่ แป้งมันเยอะเกินไป
แป้งเยอะอะไรเนี่ยโอ้โหผักเยอะแล้วเนี่ยอันเนี้ย
แล้วเขา แล้วแล้วเขาไก่ที่
กัดกัดแบบแรปบ้างกัดแบบแรปบ้าง
ไก่ที่ใช้เป็นแบบไก่ไอ้นี่นะ
ไก่ต้มป่ะ
อกไม่ <laughs> อกไก่ไก่ต้มกับอกไก่
อกไก่อะไรมึงยังไม่กินเลย
แต่ข้างในเหมือนมีเบคอนนะ
ผมชิมเลยกัน
มาชิมเลยชิมเลย
เหรอ
ใช่
มีเออเหมือนมีเบคอนมี อันนี้ไม่ใช่ลูกเกดป่ะลูกเกดหรือว่าอะไรอ่ะ
แดงๆคืออะไรนะ
แครนเบอรี่เหรอ
เบคอน
เหมือนแครนเบอรี่ป่ะ
ไม่ไม่เบคอนแยกต่างหาก
เบคอน
เอา
feeling ผมรู้สึกว่าแม่งแม่งเป็นสลัดมากกว่า
ไอ้เหี้ยก็ต้องต้อง งั้นมึงหั่น
เป็นสลัดเลยอิ่มมากแล้วหั่นให้คนอื่นใหญ่ใหญ่
อะไรผมได้
ผมลองนะขออนุญาตลองนะทุกคน
โอ้จริง โกรธแต่ความโกรธขอขอ ขอโกรธมันมากๆโกรธมากกัดแรงๆโคตรแค้นอ่ะ
อร่อยว่ะ
<laughs> เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยมึง
เปลี่ยนรายการไหม
เล่นของกินมาเลยอ่ะ
เพราะว่าเนี่ย
คือผมรู้สึกว่าแรปอันเนี้ยกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นแรง
แรงเลย
อืม
มันยัดอะไรปะ
ชัดกลิ่นชัด
การคำนวณมึงไม่ได้เหรอมึงยัดจมูกทำไม
มันหลับตา
มึง
มันก็จะหลับตาป่ะ คนเรามองไม่เห็นอะ
มึงหลับตามึงก็เดินถูกมึงหลับตาแล้วมึงขาเปียแล้วเดินไม่ถูกอ่ะไอ้เหี้ยโอ้กูที่ขากูหรือเปล่าวะ
ชนนะไอ้นี่ไอ้นี่หลับตามันจับจมูกไม่เจอนะ
หลับตาเอามือยื่นไปนี้เอานิ้วยื่นไปอย่างนี้ หลับตา เอานิ้วกลับมาแตะจมูกตัวเอง
หลง
เร็วอย่างเร็วอย่างเร็วแบบที่คุณทำ
หลงนะ
<laughs> เก่งพี่อ่ะ
เห็นไหม มันหลงนะเว้ย
อ๋อเหี้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยกูหลงจริง
หลง
อืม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 
มึงก็เก่ง
อืม
มึงก็ฟุกสองครั้งอีกรอบหนึ่งมึงก็มันสี่มึงห้าครั้งที่เจ็ดมึง
ไม่ได้แดกผมหรอก
โดนทุกอันแหละไอ้เหี้ยเก่ง
ช้า ช้าดูกูถ้าเกิดเร็วๆกูผิดแต่ถ้าช้าๆยังไงก็โดน
อ่า อืม
นิ้วนิ้วเลอะระวัง
จมูกเหลืออะไรบอกก่อน
จมูกจมูกปลายจมูกเลยนะ
หลับตา
นิ้วนิ้วเลอะ
หนึ่งสองสาม
ก็ถูก
ลงนิดนึงมันมันมัน
โอ้ยไกลกว่าเดิมอีก แม่ง
รสชาตินะครับคือจะมีความเป็นเหมือนกินซีซ่าสลัด
ซีซ่าสลัดเลย
แต่เอามาห่อ
ไก่ไก่ไม่ใช่ไก่ทอดเลยบางคนไม่เคยกินสลัดก็อาจจะต้อง ลง detail กว่านี้ก็คือจะเป็นไก่ต้ม
มีความชีส
อ่ะมีกลิ่นชีสมี
ใช่ครับ
ใช่
กลิ่นไก่ต้มมีกลิ่นมายองเนส
อืม ใช่แล้ว
มี
มัน
กิน
เบคอน
มันเป็นซอสไอ้นี่ซอสซีซ่า
อ่า
ซอสซีซ่าของมัน
ซอสซีซ่ารสชาติไงเผื่อใครไม่เคยกิน
มาออกเค็มๆแล้วก็มีกลิ่น
เป็นออก เค็มเปรี้ยว
มันมัน
ชีสครับ
เค็มเปรี้ยวเค็มมันเปรี้ยวอ่ะ
อืมสรุปมันเค็มหรือมันเปรี้ยว
อืม เอ่อเปรี้ยวมันเค็มอ่ะโอ้ย
แล้วกินคือแบบ ถามพี่เติ้ลได้เพราะติดจมูกมาก
กลิ่นยังติดจมูกกูเลย
มันยังชัดอยู่เลยนะ
ติดจมูกติดจมูก
ใช้น้ำหอมกลิ่นซีซ่าป่ะแบบเนี้ย
อืม ผักก็จะเป็นพวกผักสลัดอ่ะใช่ไหม
เพื่อน อืม
ใช่ใช่ผักสลัดครับ
น่าจะมีมะเขือเทศมีอะไรด้วยมั้ง
ใช่เพราะผมผมเปิดมาคนล้มคนล้มเต็มเลย
มะเขือเทศไม่เห็น ทำไมอ่ะ
คนล้มเต็มเลยโดนผลัก
ผักมีผักเยอะ
มึงจะเล่น
เขาต้องตัดท่อนไหนอ่ะเขาต้องตัดท่อนไหน
มึงจะเล่นมุกนี้จนถึงจบเลยป่ะวะ
ผักเต็มเลยเอ้ยแต่บอกไว้ก่อนว่าไก่ข้างในเป็นไก่ต้มแล้วก็เป็นอกไก่
ไก่ต้ม เป็นอกไก่ต้ม
ใช่
เป็นอกไก่ต้ม
เขามีคนหมัก
แล้วก็ชิ้น ชิ้นใหญ่นะร้อยสามสิบเก้าบาทเอาจริงชิ้นเดียวก็อันนี้เริ่มอิ่ม
ใช่ครับ
ชิ้นเดียวอิ่มได้เลย
ต่อไปนะครับเป็นแบรนด์ของ
แค่ ซับเวย์อันนี้ใครสั่งอะไรมาแรปสีราชาเอ้ยไม่ใช่แม่
ต่อไป แรปไก่ลมควัน
ซับเวย์คือ
ลมควันซอสพิซซ่า
แรปไก่ลมควัน ซอสพิซซ่านะครับ
คือซับเวย์จะมีหลายเมนูมาก
เลือก
custom
<laughs> สัตว์เอ้
ตกใจหมดเลยไอเบน
ย มีดเจ้าของร้านไม่ซื้อให้คมก็ไม่ต้องไป
นี
ให้โชว์อันนี้สิอันใหญ่สิ
่
นะ
ข้างในเรา custom made ได้นะครับผมก็คือเราเลือกได้ว่าเราข้างในจะเอาซอสอะไรอะไรบ้าง
อะไรบ้าง เลือกได้ตั้งแต่แป้งแล้ว
แป้ง
แต่ถ้าอันนั้นคือเมนู
อันนั้นเป็นเหมือนแบบว่าขนมปังแซนด์วิชยาวๆอันนี้เป็น wrap
แซนด์วิช อ่าแต่ถ้าเป็น wrap ก็คือมีแป้ง wrap มาเป็นแบบ base แรกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ที่เราจะใส่อะไรข้างใน
ใช่กูด้วย
อ่ะ มาลอง
หั่น
คือเมื่อกี้แอบ
อ่ะ
spoil ดูแล้วแกะข้างในดูมีทั้งแตงกวาแครอทมะเขือเทศผัก
แตงกวาดองไหม
แตงกวาธรรมดา
ปกติ
แตงกวาดองชอบเหรอ
ชอบ
ชอบ
pickle
อ่ะ
ชอบ
อย่าเลื่อยบอกอย่าเลื่อยไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเลื่อยจริงๆแปลว่าเลื่อยเว้ย
อะไร
อย่าเลื่อยจริงแปลว่าเลื่อยทำให้ดู
หนักแล้ว
ยังไงนะ
ถ้าเกิดมึงกดไปมันปิ้นถูกป่ะ
ใช่
ถ้าเกิดมึงยึกยักยึกยักมันปิ้น
เป็นคือเรื่อย
มันคือการเลื่อย
จริงๆอย่าเลื่อยมันแปลว่าเลื่อยแต่ว่าเลื่อยแบบนี้ ปึ๊บลงไปปึ๊บสองทีเลื่อยแค่สองทีอ่ะนึกออกว่าเลื่อยแต่ไม่กลับมา ระยะเดิมอ่ะ
อ๋อ
สมมุติว่าความความสูงมันอยู่นี้มึงเลื่อยมาชึกทีหนึ่งใช่ปะชึกมึงต้องลงอีกชึกมึงลงอีกไม่ใช่ชึกฉัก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 ชึกค่อยๆอย่างงี้
อ๋อ
นึกออกปะ
เหมือนกันเลยเหมือนเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลย
<laughs>
มึงจะทำลายอาชีพกู
เฮ้ย
มึงตั้งใจทำลายอาชีพกูใช่ไหม
หัวหน้าเชฟ
ไม่ได้ทำไร
แทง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 
ถ้าทำลายอาชีพกูกูยิงมัน
<laughs> อุ้ย
กูทนเป็นทุกข์มานานแล้ว
มี
นี่นี่
ไอ้เหี้ยพอ
กูอะพอแต่มึงอะพอหรือยังมา
มึงอะ ข้างในนะครับมีมะเขือเทศผักกาดผัก
รับประแดกเอ้ยรับประทานซะ
แล้วประทานผักกาดแก้วแล้วก็อันนี้มันไก่ไก่ต้ม
ไก่เนี่ย
มีแครอทด้วยอ่าใช่ใช่มีแครอท
นี่ไก่ไก่หรือไส้กรอกวะ
คิดว่าน่าจะเป็นไก่อบ
เหมือนไก่อบชานอ้อย
อ่า
ชิม
ชิม
มันก็ก่อนลมควันเลยวะ
ไหนมาลองดิ
มันเหมือนไส้กรอกเพราะว่ามันเป็นไก่ลมควันอืม
ไก่ลมควันซอสพิซซ่า
อ๋อโอเค
อืม
อืมอืม
อ่า
คือกลิ่น
มีกลิ่นควัน
คือเป็นไก่แหละแต่เป็นกลิ่นควัน
เออ
เหมือนไส้กรอกลมควัน
แต่ไก่นุ่มมาก
นุ่มนะอืม
แต่สำหรับผมนะผมผมผมได้รสชาติผักเยอะเหมือนกัน
อืม เยอะ
ได้
ก็เขาสั่งผักเยอะ
อืม
มึงก็ไม่ต้องใส่ผักก็ได้
ซับเวย์หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอันนี้ถือว่าอิ่มไหมอิ่มแน่นอน
อิ่มแน่นอน
อิ่มครับแต่บางทีผมกินแบบเต็มเต็มลำอ่ะ
อ๋อจานยาว
สิบสอง
กินเรือเหรอเต็มลำเลย
มานี่นี่
ๆเฮ้ยใจเย็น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 
มานี่นี่ไอเนี่ยมานี่
มานี่นี่นะ
ใจเย็น
มานี่นี่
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 มาอันต่อมาครับแรปโอกระจู
ใหญ่จัด ราคาสองร้อยสามสิบเจ็ดบาท
แรปสลัดชิคเก้นชีสศรีราชา
โอ้โห
เฮ้ยผมว่าไม่ต้องหั่นไอ้ไอ้หมักอย่าหั่นแกะด้วยว่ะ
ไม่ไม่
มึงมึงหั่นเถอะมันกินยากถ้าแกะปุ๊บถ้าแกะปุ๊บมึงต้องกัดต่อกัน
เหรอ
เดี๋ยวแตก
มันใหญ่มันแตก
เพราะมันใหญ่ นะครับผมตอนนี้เป็น
ไม่ต้องตีไม่ใช่เ
เอาพอดีกินเนาะ
เอาเอาหามหามอ่ะ
อาดูดิเอาเอาเอาอันนี้หมอนทองป่ะพี่
หามหามหน่อย
พอดีกินนะ
อืม
อืม
กลางเลยนะ
ไม
เฮ้ย่
โอ้ยคอจะแตก
อุ้ยไอ้เหี้ยสองคนเฮ่นะ
อ่า
ส่วนกูอะเอาเลย
เออ โอ้โห โอ้โห เนี่ยอันเนี้ยโอกระจูเขาเหมือน
ผมยังไม่เห็นนะ คุณผู้ชมผมยังไม่เห็นว่าข้างในมันขนาดไหนนะ
เออ
พร้อม
<laughs> มันก็ไม่ได้เห็นขึ้น
โอ้โห
ถ้ามันซอยแบบแบบอันนั้นจะเป็นไงมันจะแตกมาก่อน
แตก
แตกกระจุยเพราะว่ามัน
แต่ว่าข้างในจากที่เห็นนะครับแครอทข้าวโพด
มันเยอะมากเลยอ่ะ เอ่อตามคอนเซปต์ร้านโอโกจูเขาจะแบบ
มีมะเขือเทศ
สุขภาพ
ไก่ทอด
จัดๆเลยเขากินยังไงอ่ะแบบ
กัดมันเลย
งับเลยใช่ไหมใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหม
ลองดูลองดู
ขอลองชิม
หั่นตั้งใหญ่กินแค่ไก่
กินแค่ไก่ เอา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 
รีบรีบทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นก็กินแค่ไก่ไอ้ยี่นั่นก็กินแค่ไก่โอ้แล้วมันมันเอาไก่ใหญ่ไปด้วยนะมันเอาไก่ใหญ่ไปด้วยนะ
ไม่ ของกูไม่มีไก่เลยอ่ะ
เอาเฮ้ยรีบกินไอ้บอล
ไม่มันมีอะบอล
มันไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่มีไก่เร็วเร็วเร็วไอ้บอลไม่มีไก่ เดี๋ยวมันเอาไก่เราไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดินป่าเองในเนี้ย
โจโฉน่าชอบนะเมนูเนี้ย เขียวขจีดิ
Healthy
อุ้ยซอสไหลซอสไหล
ฮะซอสซอสซอสสลัด
บอลเคยกินอันนี้ไหม
ไม่เคยกินอ่ะ
บอลซอสสลัด
เฮ้ย
ซอสสลัด
ซอสซอสไหลซอสไหล
รีบเลยอ่ะ
ซอสซอสสลัด
เออ
รีบนะเมื่อกี้
แล้วไม่รู้ด้วยว่าซอสที่อะไรซอสสลัด
พูดโคตรกว้างเลย
ตากูแดงวะเพื่อนรู้สึกคันตาวะแดงนะตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยจริงปะ
มันเป็นซอสแบบซอสสีชาซอสพริกสีชาอ่ะ
รู้ได้ไง
เขาเขียน
ซอสสีชาเลยซอสสีขาว
เออ ซอสสีชามันเป็นสีน้ำตาลหน่อย
ไม่ให้สีเป็นสีชา
เออ
ถ้าคนไม่กินผักอ่ะจริงๆมันก็กินง่ายนะอย่างเงี้ยเพราะว่าคือพอกัดไปทีรวมๆอ่ะ
มันไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าแบบความขมอะไรยังไงแบบชัดเจนขนาดไหน
อืมมันคือกลิ่นอื่นกลิ่นอะไรมันช่วยทำให้เราแบบคือคือคนที่ไม่ชอบกินผักบางคนจะแพ้กลิ่นไม่ชอบกลิ่นมันหรือไม่ชอบรสชาติมัน
ใช่ครับแต่อันนี้พอกิน
แต่พอกินแบบนี้มันก็นัว
อืม
อืมเฮ้ยแล้วยาอะไรวะไอชินยา
วิตามินบี
เออ
ช่วย
กิน
วิตามิน
เรื่องอะไรอ่ะ
แล้วดีปะ
มันช่วยบำรุงสมองประสาทแล้วก็ทำให้กระปรี้กระเปร่าความจำดี
ๆกินวันละกี่เม็ดเนี่ย
ความจำดีเหรอ
กินมัน
สองเม็ดเลย
กินวันละสองเม็ด
ใช่เพิ่งกินมาเมื่อเช้า
เหรอ
กินวันละกี่เม็ดนะ
เม็ดเดียว พูดผิดเหรอ
ใช่ไงดีแล้วกินออกไปเว้ยกินอะไรครับกินอะไรวะ
กินอะไรวะ โอเคครับอ่ะหมดแล้วนะฮะไปมีกี่รสชาติหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้กระจูสิ่งที่เด่นมาเลยก็คือ
ผัก
ผัก ใช่ถ้ารีวิวแบบเร็วๆนะผักเด่นมาเลยถ้าใครต้องการที่แบบกัดเข้าไปคำแรกรู้สึกแบบเอ้ยวันนี้เรากินวิตามินครบถ้วนแหละไม่ต้องไปนั่งกินวิตามินบีแยกกันนะ
แล้วก็
โอ้กระจู ถ้าเกิดคุณกินไม่ได้จริงๆเอามากางเนี่ยได้สลัดดีๆแบบจานใหญ่เลย
อืม
เยอะๆเลย
ใช่ครับผม
แน่น
โอเคสำหรับวันนี้รายการหนูทดลอง
ชอบอันไหนมากที่สุดครับ
อ่ะชอบไหนมากสุดก่อน
แรปสลัดผมชอบเท็กซัสว่ะให้เท็กซัสเลย
ผมชอบโอกระจู
เฮ้ยเดี๋ยวพูดผิดไม่ได้ให้เท็กซัสเชสเตอร์
อืม
เออให้เชสเตอร์
ที่เป็นเหมือนเครป
ใช่คือไม่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องรูปทรงนะเกี่ยวเรื่องรสชาติเลยเชสเตอร์
หมายถึงว่าวันนี้เลยนะและเมนูที่เรากินแบบอันนี้เลยนะ
เออเชสเตอร์เพราะว่ามันไม่รู้ดิไก่แบบอร่อยดีไก่หอมๆดิแล้วผมชอบอยู่แล้วเชสเตอร์แบรนด์นี้
จริงนะ
ผมลืมว่าผมชอบอะไร
มึงมึงหยุดกินยานะ
แดกวิตามินบีเยอะเลย
ผมชอบ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี มันมัน
ไม่มีผักดิ
มันง่ายดีอ่ะ
อ่าเร็วๆผมชอบโอกระจูครับ
มันปอกปอกก็กินเลยอ่ะ เอ้ย
อ่าเพราะอะไร
เพราะว่าไม่ไม่ไม่มันจะมีไก่อันนึงกับซอสที่มันอร่อยมากๆอยู่
อ๋อชอบไก่กับชอบซอส
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าโอเคพี่สมัครชอบโอกาจู
ไหนอ่ะ
ผมชอบโจรสลัดครับ
อยาก
อยาก
เอ่อ
เป็นโจรเหรออยากเป็นโจรเหรอ
เป็นแจ็คสเปโร่เหรอ
รอเมื่อกี้
ชอบก็ไม่บอก
เมื่อกี้คือเว้นเว้นไปแป๊บหนึ่งอะรอใครเล่นวะใครเล่นเสือกพูดมาสองคนอีก
ตอบไม่ลง
โจรสลัดโจรสลัดชอบครับเพราะว่าไม่เคยกินแบบซีซ่าแบบเวอร์ชันนี้เลยนี่ครั้งแรกแล้วอร่อยแล้วมันก็ครบถ้วนของมันนะในความแบบซีซ่า
อ๋อ อืม อืม อ่าใช่ครับรสชาติก็เข้มข้น
อืม
ทุกอันอร่อยหมด
ได้
ครับโอ
แล้ว
ทุกนั้นอร่อย
เคครับ
คุณชอบอะไรครับคอมเมนต์ด้านใต้นะครับหรือว่าเราตกหล่นอะไรนะครับมีแบรนด์ไหนที่ตัวเองชอบนะครับคอมเมนต์ด้านใต้นะครับ
ครับ ได้เลย
อืมได้
ใช่
ว่าพี่สมัครน่ารักครับ
ครับแล้ว ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ